ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพลอยจะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการ reboot ผิวนะคะ จากการที่ว่าก่อนหน้านี้พลอยเคยแพ้น้ำมาก่อนเนาะ แล้วก็ทำให้สิวขึ้นเยอะมากๆ เอาซะแบบทุกรูขุมขนกันเลยทีเดียวทั้งแก้มทั้งหูหน้าผากเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยจะมาบอกกันว่าเออทำยังไงถึงหายนะคะ ในการบำรุงผิวนะคะ หลังจากที่ผิวเราแพ้แล้วเนี่ย คือเหมือนผิวเราจะอ่อนแอมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็จะแพ้ไปเรื่อยนะคะ จากสิ่งที่ไม่เคยแพ้ ถ้าเราทาในช่วงนั้นก็อาจจะแพ้กันยิ่งไปใหญ่เลยประมาณนี้เนาะ ก็เลยต้องเลือกในสินค้าที่เราแบบไว้วางใจจริงๆ มีอย.ปลอดภัยไร้สารอันตรายต่างๆนะคะ ก็พลอยเลือกเป็นตัวนี้นะคะ Pimmie Whitening Set นะคะ ตัวนี้เป็นพรีเมียมนะคะ เป็นตัวใหม่อ่ะแล้วเราก็จะมาพูดถึงสรรพคุณกันนะคะ ว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกเลย คนที่เป็นสิวผิวไม่แข็งแรงนะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงได้ลึกจริงๆ แล้วก็ช่วย reboot ผิวแล้วนะคะ ให้เซลล์ผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ฟื้นฟูผิวได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ เรียกได้ว่าหนึ่งเซตเนี่ยครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ เป็น Intensive Collagen ตัวนี้นะคะเป็นเจลคอลลาเจนสดนะคะ ผสมสเต็มเซลล์ด้วย จะเป็นเจลเนื้อใสแบบนี้นะคะ ใช้ง่ายมากๆนะคะ ให้ทาตัวแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็นนะคะ ใช้แทนเซรั่มได้เลยนะคะ เพราะเข้มข้นมากจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยบำรุงผิวนะคะ ให้แข็งแรง เติมเต็มคอลลาเจนในชั้นผิวนะคะ ให้ผิวฟูเนียนนะคะ แล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงเป็นตัวแรกในการบำรุงเหมือนตัวเปิดผิวนะคะ ให้ให้แบบครีมตัวอื่นเนี่ยสามารถบำรุงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปส่งเสริมการบำรุงของครีมตัวอื่นนั่นเองค่ะ ตัวที่สองค่ะ เป็นตัวนี้ค่ะ Pimmie Sunscreen นะคะ ตัวนี้เป็น sunscreen ครีมนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อกันแดดที่บางเบามาก แล้วก็ยังผสมส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผิวอีกด้วยนะคะ นอกจากจะกันแดดแล้วเนี่ยยังทำให้ผิวหน้าขาวใสได้จริงด้วยค่ะ นี่นะคะเนื้อกันแดดนะคะ นี่นะคะ ซึมเข้าผิวทันทีนะคะ เนียนสุดๆ ใช้แทน primer ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนนะคะ มากยิ่งขึ้นด้วยคุมมันด้วยนะสำหรับตัวกันแดดนะคะ แน่นอนค่ะ ขึ้นชื่อว่ากันแดดแล้วก็ต้องทาเฉพาะกลางวันเท่านั้นนะคะ ทาตัวนี้นะคะไม่มีการอุดตันใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเนื้อเบาบางมาก แล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียนขาวใสขึ้นในทันทีด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัวเด็ดของเราครีมเทพนะคะพอจะเรียกว่าครีมเทพเพราะว่ามันช่วยในเรื่องทุกปัญหาเลยจริงๆอ้าวอยากดูเนื้อกันแล้วใช่ไหมนี่เลย Extra White Plus นะคะของ Pimmie นะคะ เนื้อจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ทาง่ายมากๆนะคะ ให้ทาเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ ทา ใช้ยังไงอะ ก่อนนอนให้ทาตัวนี้ก่อน Intensive นะคะ Intensive Serum ของเรา แล้วตามด้วย Extra White Plus ของ Pimmie ค่ะ ให้ใช้บำรุงอย่างนี้นะคะ ทุกๆวันนะคะ ทั้งเช้าและเย็นนะคะรับรองเลยว่าผิวหน้าของคุณจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแน่นอน และนอกจากครีม Pimmie แล้วนะคะพลอยยังมีตัวช่วยเด็ดๆนะคะ ในวันที่เราแบบขี้เกียจทาครีมหลายๆตัวเป็นตัวช่วยเด็ดเลย นั่นก็คือมาส์กโมจิค่ะ ตัวนี้นะคะให้ทาเฉพาะก่อนนอนเท่านั้นนะคะ อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอนะคะ ให้ทาหนาๆนะคะ แล้วก็ นอนได้เลย ทาตัวเดียวเท่านั้นห้ามทาตัวอื่นนะคะ ให้ใช้ตัวนี้เป็นประจำนะคะอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง รับรองเลยว่าผิวหน้าของคุณจะขาวใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ สิว ยุบด้วย ตัวนี้เห็นผลในหนึ่งคืนเลยนะคะ มีคนหลายคน confirm มาแล้วนะคะ ว่าเห็นผลตั้งแต่คืนแรกครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ใช้ดีมากๆ พลอย confirm เลย มาถึงเรื่องการล้างหน้ากันบ้างนะคะ จะเป็นตัวนี้ อยู่ในเซตครีม Pimmie เช่นกัน จะเป็นสบู่สเต็มเซลล์สดนะคะ กับคอลลาเจนสดเช่นกัน เนื้อของสบู่เนี่ยจะเป็นเนื้อกลีเซอรีนนะคะ ขาวใสแล้วก็เวลาล้างเนี่ย รับรองเลยว่าไม่มีการอุดตันรูขุมขนใดๆทั้งสิ้น ล้างสะอาดหมดจด แล้วก็ผิวหน้าดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อ่ะยังไงพลอยก็ฝากด้วยแล้วกันนะ จะมีครีม Pimmie Whitening Set นะคะ ตัวนี้นะที่พลอยใช้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ Mojii Booster Mask นะคะ ใช้คู่กันนะคะ เรียกว่าเซตครีมเทพเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ารักษาทุกปัญหาผิวหน้าจริงๆ ฝากด้วยนะ